ส่วนตัวที่เขามารับจ้าง ใช่ไหมครับ
พูดคุยในเบื้องต้นทำงาน ในช่วงนี้ไปดำเนินการในเรื่องโควิดของ จากการสอบถามผมประมาณ16ครับ
จากการที่ได้รับทราบข้อมูลจากท่านผู้อำนวยการ ธีรยุทธ์ ฝั่งวิจิตรนะครับ ก็เป็นห่วง แล้วก็ได้สั่ง การให้ท่านผู้อำนวยการ ได้ดำเนินการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงโดยด่วน นะครับโดยด่วน ซึ่ง ผลจากการตรวจสอบนั้นก็ปรากฏว่า เป็นจริง ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาก็คือ นักการภารโรงซึ่งเป็นตำแหน่งนักการภารโรงอัตราจ้างนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ย หลังจากที่ ได้ดำเนินการในส่วนของโรงเรียนนะครับได้ดำเนินการมาตลอด นักการภารโรงก็ เราก็ให้ออกจากพื้นที่ ออกจากโรงเรียนก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน แล้วก็ มีคำสั่งให้ไล่ออกตั้งแต่วันที่1 กันยายนเป็นต้นมานะครับ
คือตอนนี้ยืนยันคำสั่งว่าเป็นการไล่ออกจากราชการจากนักการภารโรงแล้ว
ครับครับ นะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยของโรงเรียนด้วยเพื่อความสบายใจ นะครับ ทีนี้ วันนี้เราก็มาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับมีนักจิตวิทยา ลงมานะครับให้การช่วยเหลือ มีท่าน เจ้าหน้าที่จากกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นะครับมีเจ้าหน้าที่ของนิติกร ของเขตพื้นที่ก็มา ในวันนี้ นะครับลงพื้นที่เพื่อจะมาช่วยเยียวยา มาให้กำลังใจแล้วก็มา ติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะครับลงพื้นที่จริงในวันนี้ครับ
เขตได้รับรายงานเรื่องวันไหนครับ
วันที่30
30
ครับ30
กรณีประเด็นที่ผู้ปกครองหรือสังคมตั้งประเด็นตั้งคำถามทำไม ไม่มีการดำเนินการในเรื่องของทางคดีตั้งแต่ ช่วงแรกๆที่เกิดเรื่องครับ
คือในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตตอบอย่างนี้ว่าการดำเนินการนี้ เราได้ ต้องตรวจสอบ ข้อเท็จจริงก่อน นะครับพอตรวจสอบว่าจริงแล้วเป็นจริงเราก็ได้ดำเนินการอย่างที่ผมนำเรียนนะว่า แยก นักเรียนที่ปลอดภัย ผู้ถูกกล่าวหาออกจากพื้นที่ แล้วก็มีคำสั่งให้ไล่ออก แต่ในส่วนของการดำเนินคดีนี่ ต้องเกี่ยวข้องกับท่านผู้ปกครอง ด้วยนะครับ
10 ปี
อืม
ก็ไม่มีเหตุการณ์
2 ปีที่ผอรับตำแหน่งไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคยได้ยินเลยครับครับ
อืม ตอนนี้ก็คือไล่ออกแล้ว
ให้ออกตั้งแต่วันที่ 1
ขออนุญาตเสริมนะครับคือ
ตัวเขายังไงอะคะ
คือ ในข้อเสนอใช่ไหมครับใน
คือผู้ปกครองบอกว่าทางครอบครัวตอนนี้คำสั่งของเราก็คือให้นักการละไล่ออก
คำสั่งของเราคือออก จากโรงเรียนครับกับ
ทั้งหมดไหม
ทั้งหมด ให้ออกจากพื้นที่ทั้งหมดทั้งครอบครัว
ครับแล้วก็ให้ออกจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อ๋อ
ครับ แล้วก็ให้งดรับไม่ให้รับเด็กนักเรียนเรา
อื
คือไม่
ม
ให้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับโรงเรียน
ทั้งสิ้นเลยครับ
แต่ทราบว่าหลังเมื่อวานที่ไปแจ้งความเขายังกลับเข้ามาเหรอคะหรือว่ายังไงอะคะ
อ่า